สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นงานที่เราจะได้รับค่าตอบแทนต่องานที่เราจะทำเนาะค่าตอบแทนเนี่ยเราจะได้รับเป็นเงินบาทเลยนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นยอดเงินรวมทั้งหมดที่ผมมีอยู่นะครับผม เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดบาทจุดห้าหกสตางค์นะครับใครที่อยากทำรายได้เสริมออนไลน์โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวเนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้ง Android และก็ iOS เลยใครที่กำลังมองหาวิธีการหาเงินเสริมออนไลน์นะครับดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการหาเงินออนไลน์กันก่อนนะครับผมหนึ่งเลยจะต้องเป็นในส่วนของแอปทำเงินฟรีนะครับแล้วก็เป็นกระเป๋าเงินในการรับรายได้นะใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store หรือว่า App Store ในมือถือของเพื่อนๆได้เลยสำหรับแอปแรกนะครับที่จะใช้ในการติดตั้งนะครับผมก็เป็นแอปนี้นะครับมีชื่อว่า Shopee Pay นะแอปนี้จะเอาไว้ใช้ในการรับเงินนะครับเพราะว่าจะเป็นการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี Shopee Pay ใครยังไม่มีก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับวิธีการสมัครก็ไม่ยากนะครับตัว Shopee Pay เนี่ยจะใช้งานเหมือนกับบัญชี True Money Wallet นะครับหรือว่าแอป True Money Wallet เลยสามารถทำการซื้อของออนไลน์ได้ใช้จ่ายในการสแกนจ่ายได้นะครับหรือจะทำการโอนเงินเข้าในส่วนของธนาคารก็สามารถทำได้เหมือนกันลูกเล่นคล้ายๆกันเลยนะใครยังไม่เคยสมัครดาวน์โหลดแอปนี้ได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการหาเงินออนไลน์นะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อตามนี้นะครับเดี๋ยวในคลิปเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านขวามือเนาะก็สามารถค้นหาตามชื่อแอปได้หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดหรือว่าลิงก์สมัครตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะจะมีลิงก์การสมัครดาวน์โหลดไว้ให้นะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราติดตั้งแล้วเราสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะว่าตัวแอปเนี่ยสมัครอย่างไรนะครับรูปแบบของการทำรายได้ของแอป AttaPoll นะครับในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมดสี่เมนูในส่วนของเมนูเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดเนาะเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะใช้งานไม่เป็นนะครับแอปนี้ใช้งานง่ายมากๆสิ่งแรกเลยหลังจากที่เราสมัครเสร็จอยากให้ทุกคนเนี่ยมากดที่ My Profile นะครับที่เป็นรูปคนด้านล่างขวามือเนาะพอเรากดขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาดูในส่วนของเมนูกันก่อนเมนูแรกนะครับจะเป็นในส่วนของการแจ้งปัญหาเมื่อเราเจอปัญหาต่างๆแล้วเราอยากจะติดต่อแอดมินตามหัวข้อได้เลยนะครับก็จะเป็นหัวข้อภาษาอังกฤษเนาะถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ใช้ตัว Google แปลภาษาได้เลยเมนูที่สองนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของการกรอกข้อมูลนะครับเป็น Profile Data นะการกรอกข้อมูลเนี่ยจะเป็นในส่วนของหัวข้อต่างๆให้เราเลือกช้อยในการตอบเขาก็จะมีหัวข้อใหญ่เข้ามาให้เรานะครับแล้วก็กดเข้าไปตอบตามข้อมูลเหมือนกับการตอบโปรไฟล์ตอบแบบสอบถามส่วนตัวนะครับแล้วก็มาตอบตรงนี้ในการให้ข้อมูลของเขาด้วยนะเมนูที่สามนะครับจะเป็นในส่วนของการกรอก referral code หรือว่ารหัสของการเชิญเพื่อนรหัสของการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ จะกรอกได้ทุกคนนะครับ มีของเพื่อนก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกรอกก็ได้ ตรงนี้เนี่ยไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินหรือว่าการทำรายได้ใด ๆนะครับ จะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ถอนเงินได้นะ เมนูต่อไปก็จะเป็นการเปิดการแจ้งเตือน เมื่อมีงานเข้ามาให้เราทำก็จะมีการแจ้งเตือนมายังหน้าจอมือถือของเราเนาะ อันนี้ก็แนะนำให้เราเปิดไว้ตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด continue สำหรับ location นะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะ เพราะว่ามันเป็น location ที่ล็อกไว้อยู่แล้วนะครับ การออกจากระบบนะครับ log out อันนี้ออกจากระบบเนาะ แต่ถ้าเราไม่เล่นแล้วนะครับ หรือว่าเราเล่นไปเราไม่อยากให้ข้อมูลเนี่ยมันตกค้างอยู่ในระบบหรือว่าอยู่ในแอป เราสามารถ delete นะครับ ลบบัญชีของเราออกได้เลยนะครับ เป็น delete account เนาะ แต่ถ้าเราเล่นอยู่เราเผลอกด delete ไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้บัญชีเดิมได้นะครับ หรือว่ายอดเงินที่เราทำไว้อยู่เนี่ย มันก็จะหายไปเลย แต่ถ้าเราใช้อีเมลเดิมในการล็อกอินเข้าสู่ระบบ มันก็จะเป็นบัญชีใหม่เนาะ พยายามอย่ากดตรงนี้นะครับ อย่ากด delete นะ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของการทำรายได้นะครับ ในส่วนของแอป AttaPoll การทำรายได้นะครับ ก็จะแบ่งเป็น สอง วิธี หนึ่ง คือการตอบแบบสำรวจ หรือว่าตอบแบบสอบถาม จะได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินบาทเลย สอง คือรายได้จากการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนั่นเอง การทำรายได้นะครับ จะอยู่ในส่วนของเมนูที่ หนึ่ง ด้านล่างซ้ายมือทั้งหมดเลยสำหรับคนใหม่ที่สมัครครั้งแรกนะครับ หรือว่าเริ่มต้นเล่นครั้งแรกเลย งานหรือว่ารายได้ตรงนี้เนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นนะครับ เราจะต้องกรอกข้อมูลโปรไฟล์ก่อน เดี๋ยวทางแอปเนี่ยเขาจะส่งงานเข้ามาให้เราทำนะ อย่างเช่นตัวอย่างงานตรงนี้นะครับ งานที่มีมูลค่าเยอะสุดตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสามบาทจุดศูนย์ห้า สตางค์ ใช้เวลาทำแค่ สิบสี่ นาทีนะครับ ได้ สี่สิบสาม บาทเนาะ บางครั้งนะครับก็เป็น เก้าสิบ หกสิบ ร้อยหนึ่งที่ผมเคยเห็นสูงสุดเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาท หนึ่ง งานนะครับ อันนั้นก็อยู่ที่ดวงของเราว่าเราจะได้รับหรือเปล่านะครับ ก็พยายามเข้ามาใช้งานบ่อยๆนะครับ มันจะได้เจองานที่มีมูลค่าสูงๆเนาะ มันเคยมีช่วงเทศกาลครั้งหนึ่งนะครับ ให้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาท หนึ่ง งานนะครับ ถ้าใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีไปเนาะ ถ้ามันมีงานขึ้นมาแจ้งเตือนแบบนี้ทุกวันเนี่ย สามสิบ สี่สิบ บาทนะครับผมประมาณนี้ทุกวันเนี่ยก็สามารถเก็บเป็นรายได้เสริมได้นะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย สี่สิบสาม สิบ บาท สิบสอง เจ็ด บาท สิบ บาทเนี่ย ถ้าเราเก็บรวมกันเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยมันก็เป็นหลักร้อยได้นะ วิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะครับ กดเข้าไปที่งานนะครับ เราต้องการทำงานไหนเราก็กดเข้าไปแล้วก็ตอบข้อมูลตามที่เขาต้องการ เขาจะมีโจทย์เข้ามาให้เราเราก็ทำการอ่านโจทย์ แล้วก็เลือกช้อยในการตอบ พยายามตอบให้เป็นข้อมูลจริงทั้งหมดนะครับ อย่าตอบมั่วเนาะ บางคนเนี่ยเข้าไปโดยที่ไม่อ่านโจทย์เลย แล้วเราก็จะตอบมั่ว มันจะไม่สอดคล้องกับโจทย์ที่เขาตั้งมานะครับ พยายามอ่านให้ดีนะสำหรับตัวเกมนะครับที่เป็นรูปจอยเกมตรงนี้นะครับ เอ่อ มันยังไม่ขึ้นนะครับ ตัวเกมเข้ามาให้เราทำเนาะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องไปทำ survey หรือว่าแบบสอบถามก่อนหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของเมนูที่สอง เมนูที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ wallet wallet เนี่ยจะเป็นยอดเงินของเราทั้งหมดเลยที่เรามีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำแบบสอบถาม หรือการแนะนำเชิญเพื่อนนะครับ มันก็จะขึ้นตรงยอดตรงนี้ให้เราดูเลยว่ายอดรวมทั้งหมดเนี่ยของเรามีเท่าไหร่นะครับยอดนี้ก็มีอยู่ที่ เก้าร้ ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทจุดหก อ่า จุดห้าหก สตางค์เนาะในการทำรายได้นะครับเขาก็จะมีในเดือนแต่ละเดือนเนี่ยว่ารายได้ของเราเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหนมาบ้าง มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราดูเลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายได้นะครับที่ได้รับจากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับเป็นรายได้ส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนะไม่ใช่ว่าได้เยอะนะครับผมก็แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนะครับเพื่อนของเราที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาทำรายได้มาหนึ่งร้อยบาทเขาก็จะแบ่งให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเขาเนาะอันนี้ก็เป็นของเดือนกุมภานะครับอันนี้คือเดือนกุมภาเนาะก็จะเลื่อนให้ดูนะครับอันนี้ก็มีคนที่เขาทำได้เกินหนึ่งร้อยบาทด้วยนะนี่ครับค่าตอบแทนหรือว่ารายได้จากการเชิญเพื่อนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มาที่หนึ่งร้อยแปดบาทแสดงว่าเขาทำได้เยอะนะถอนไปครั้งล่าสุดนะครับจำนวน หนึ่งพัน บาทเมื่อวันที่แปดเดือนกุมภานะนี่ หนึ่งพัน บาทนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเดือนกุมภาวิธีการถอนเงินก็กดมาที่ Cash Out นะครับในส่วนของ Cash Out นะครับก็จะมีช่องทางให้เราเลือกถอนตามนี้เลยสำหรับใครที่ต้องการรับเป็นเงินสดนะครับอยากได้รับเป็นเงินสดเพื่อที่จะเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับก็จะมีสองช่องทางให้เลือกหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของบัญชี Skrill นะครับ Skrill เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว PayPal เนาะที่เราเคยใช้เมื่อก่อนนะครับมันสามารถโอนเงินเข้าธนาคารไทยได้แต่ว่ามีขั้นต่ำค่อนข้างสูงในการโอนเข้าธนาคารแล้วก็มีค่าธรรมเนียมค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางเป็น ShopeePay นะครับตัวนี้เนี่ยผมจะแนะนำเพราะว่าตัว ShopeePay เนี่ยถอนขั้นต่ำเริ่มต้นที่สองร้อยบาทถอนได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการโอนย้ายเนาะก็ถ้าเราโอนไปที่ ShopeePay เนี่ยเราก็จะได้รับจำนวนเต็มเลยถอนสองร้อยก็ได้รับสองร้อยบาทแล้วก็ได้รับเงินเร็วมากๆนะครับกดแลกปุ๊บก็สามารถรับเงินได้เลยแล้วก็ตอนตอนที่เราทำการโอนเงินจาก ShopeePay ไปธนาคารเนี่ยมันก็ไม่ได้มีค่าธรรมเนียมเยอะอะไรนะครับเราสามารถทำได้เลยวิธีการก็ง่ายๆนะครับกดเลือกนะครับรายการที่เราต้องการโอนเนาะแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะครับสำหรับใครที่เติมไม่เป็นก็จะมีคลิปสอนหลายคลิปเลยนะครับที่เคยรีวิวไปนะครับก็สำหรับวิธีการหารายได้เสริมออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนก็ทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยถ้าใครมองว่ามีประโยชน์ต่อการหารายได้เสริมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ